ความผิดปกติของอวัยวะสืบพันธุ์ภายในผู้หญิงทำให้มีบุตรยากจริงหรือไม่ จริงค่ะ อวัยวะสืบพันธุ์ภายในผู้หญิงประกอบไปด้วย ช่องคลอด ปากมดลูก มดลูก โพรงมดลูก รังไข่ ท่อนำไข่ ถ้าผู้ป่วยมีความผิดปกติตามอวัยวะต่างๆเหล่านี้ส่งผลทำให้คุณมีบุตรยากได้ค่ะ โรคที่พบบ่อยของอวัยวะภายในสืบพันธุ์ของผู้หญิงที่ทำให้มีลูกยาก ก็คือโรค endometriosis หรือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ที่เราเรียกกันสั้นๆว่าช็อกโกแลตซิสค่ะ ช็อกโกแลตซิสถ้าเกิดขึ้นที่ตัวมดลูก จะทำให้กล้ามเนื้อมดลูกของคุณหนากว่าปกติ ซึ่งส่งผลให้เยื่อบุโพรงมดลูกบาง อาจจะมีผลต่อเรื่องการฝังตัวของตัวอ่อนได้ ถ้าภาวะนี้เกิดขึ้นที่รังไข่ จะทำให้จำนวนฟองไข่ของคุณลดลง คุณภาพไข่ของคุณก็จะลดลงด้วย นอกจากนี้สารการอักเสบที่เกิดขึ้นจากตัวช็อกโกแลตซิสจะส่งผลรบกวนการเจริญเติบโตและการฝังตัวของตัวอ่อนได้ค่ะ ถ้าภาวะนี้เกิดขึ้นที่ท่อนำไข่ จะส่งผลทำให้เกิดพังผืด ทำให้ท่อนำไข่ตีบหรือท่อนำไข่ตัน คุณอาจจะมีบุตรยาก หรือว่าอาจจะมีบุตรไม่ได้ด้วยด้วยวิธีธรรมชาติ ซึ่งอาจจะต้องทำการรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะให้คำปรึกษาและให้การรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ หรือช็อกโกแลตซิสที่ที่มีการรักษาได้ด้วยทั้งการให้ยาและการผ่าตัดส่องกล้องค่ะ